สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC คลิปนี้แอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวก็มานำเสนอ สูตรวิ่งบนล่างตัวเดียวสูตรที่2นะครับ สูตรที่ 2 ก็ตามภาพนี้เลยนะครับ หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับผม หลักแสนบวกกัน2ครั้ง บวก หลักหมื่น1ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยบน2ครั้ง บวกหลักสิบล่าง2ครั้งนะครับผม2บวก2ได้4นะครับ7 2 14นะครับ9บวก9ได้18นะครับผม เราก็จะได้ตามนี้นะครับ4บวก5ได้9 9บวก4ได้3 3บวก8ได้1 1บวก2คงที่นะครับ เราก็จะได้3นะครับ วิ่งบนล่างนะครับ3ตัวเดียวนะครับผม3ตัวเดียว วิ่งบนล่างนะครับเน้นไปที่ล่างนะครับ สูตรนี้มาล่างบ่อยกว่าบนนะครับผม ประจำงวดวันที่16เดือน12 2566นะครับผม ก็จะให้บนล่างอยู่ตัวเดียวนะครับคือ3นะครับผม ถ้าใครกลัวพลาดนะครับลด1แต้มบวก1แต้มนะครับผมก็จะได้2 3 4นะครับผม แต่สูตรนี้ เข้ามาแล้ว5งวดติดๆนะครับ5งวดติดๆยังไม่พลาดนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ถูกอกถูกใจยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำสูตรหวยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม